สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งกันนะคะ น่าสนใจมากเกี่ยวกับหนังญี่ปุ่นเรื่อง Survival Family ค่ะ ปี 2016
อ๋อครับ เรื่องนี้ผู้กำกับคือคุณชิโนบุ ยากุชิใช่ไหมครับ คนที่ทำ Wood Job กับ Swing Girls
ใช่เลยค่ะ แฟนๆ น่าจะคุ้นสไตล์กันดี
ครับผม
คือเรื่องย่อมันแบบเรียบง่ายแต่สถานการณ์หนักหน่วงมากนะคะ อยู่ๆ ไฟฟ้าก็ดับค่ะ ดับพรึบทั่วโลกเลย
โห ทั่วโลกเลยล่ะครับ ไม่รู้สาเหตุด้วย
ไม่รู้เลยค่ะ แล้วทีนี้ครอบครัวซูซูกิเนี่ย เป็นครอบครัวคนเมืองมากๆพ่อเป็นมนุษย์เงินเดือน แม่บ้านก็ไม่ค่อยถนัดงานบ้านเท่าไหร่
ลูกๆก็ตามสไตล์เด็กเมืองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ลูกสาวมปลายก็ยังติดแฟชั่น ลูกชายมหาลัยก็ติดมือถือมากๆ สุดท้ายก็คือต้องหาทางรอดกัน
แล้วเขาทำยังไงกันต่อครับ
พวกเขาตัดสินใจปั่นจักรยานค่ะ ระยะทางแบบ 900 กว่ากิโลเมตร
โหดมากปั่นไปไหนครับนั่น
กลับไปบ้านพ่อตาที่คาโกชิมะค่ะ
อ๋อครับครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันลงลึกในมุมมองของบทวิเคราะห์ชิ้นนี้กันนะครับ
ค่ะ
ว่าเขามองประเด็นอะไรบ้าง ทั้งเรื่องที่เราแบบพึ่งพาสิ่งอำนวยความสะดวกยุคใหม่กันแค่ไหน
อืม
อะไรจำเป็นอะไรฟุ่มเฟือย แล้วก็มุมมองต่อวิกฤต ที่บทวิเคราะห์เขามองว่า หนังมันก็ไม่ได้โลกสวยนะ แต่ก็ไม่ถึงกับสิ้นหวังไปเลย
ใช่ค่ะ มันมีจุดหนึ่งที่บทวิเคราะห์ชี้แล้วแบบโดนใจมากคือภาพครอบครัวซูซูกิช่วงแรก ๆ เลย
ครับ เป็นยังไงครับ
สะท้อนคนเมืองชัดเลยค่ะ พ่อยังห่วงเรื่องวิกผมอยู่เลย ลูกสาวก็แต่งตัวจัดเต็มทั้งที่แบบสถานการณ์มันวิกฤตแล้วนะ
ฮ่าฮ่าจริงด้วยครับ นึกภาพออกเลย
มือถือก็กลายเป็นแค่ที่ทับกระดาษไปแล้ว หรืออุปกรณ์ทำครัวบางอย่างที่พกมาก็ดูเกะกะไปหมดเลยค่ะ
ครับ แล้วเรื่องการเดินทางล่ะครับ บทวิเคราะห์ว่าไงบ้าง
บทวิเคราะห์บอกว่าการที่ปกติพึ่ง GPS ตลอดเวลาเนี่ย พอต้องมากางแผนที่กระดาษจริง ๆ จังๆ มันกลายเป็นเรื่องยากมาก
อ๋อ ใช่ๆลืมวิธีใช้ไปแล้ว
ใช่ค่ะ เทียบกับชาวบ้านหรือครอบครัวอื่นที่เขาเจอระหว่างทาง พวกนั้นดูแบบปรับตัวเร็วกว่ามากเลย
อืม ซึ่งตรงนี้แหละครับที่บทวิเคราะห์เขาเน้นย้ำมากๆว่า คือหนังไม่ได้พยายามจะบอกว่า เฮ้ย ไม่มีไฟฟ้ามันดีนะ มันโรแมนติกนะ
อือฮึไม่ได้สวยงามขนาดนั้น
ใช่ครับ ไม่ได้ romanticize มันขนาดนั้น แต่แค่ชี้ให้เห็นความจริงว่า เออ จริง ๆ มนุษย์เราเนี่ยปรับตัวเก่งนะ
ค่ะ
ถ้าเรายอมตัดใจจากความสะดวกสบาย หรือสิ่งที่จริง ๆ แล้วมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นออกไปได้
เหมือนคนสมัยก่อนหรือคนที่อยู่ในที่ที่ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงตอนนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เขาก็อยู่กันได้ บทวิเคราะห์ก็ยกตัวอย่างว่า ครอบครัวนี้ก็ค่อยๆ เรียนรู้ไปทีละอย่าง ทักษะพื้นฐานที่ลืมไปแล้ว
เช่นการหาอาหาร การก่อไฟ
ครับ การพึ่งพาคนอื่นอะไรแบบนี้
บทวิเคราะห์เขาเปรียบเทียบได้ดีมากเลยนะคะ เขาบอกว่าไอ้สิ่งอำนวยความสะดวกของฟุ่มเฟือยพวกเนี้ยเหมือนผงชูรสอะค่ะ
โอ้ผงชูรสยังไงครับ
คือไม่มีก็ไม่ตายไงคะ แต่มีมันก็ช่วยเพิ่มรสชาติเพิ่มความสะดวกให้ชีวิต
ครับครับเข้าใจเปรียบเทียบเลย
ซึ่งบทวิเคราะห์ก็เลยชวนให้คิดว่า เอ๊ะ หรือไอ้ที่เราคิดว่าจำเป็นมากๆในชีวิตประจำวันเนี่ย จริง ๆ มันเป็นแค่ผงชูรสทางเทคโนโลยีหรือเปล่า
อืม ที่เราติดรสชาติความสบายไปแล้ว
ใช่ค่ะ ติดไปโดยไม่รู้ตัว สิ่งที่จำเป็นจริง ๆ ที่บทวิเคราะห์ชี้ก็คือปัจจัยพื้นฐานเลย อาหาร น้ำที่พัก
ความรู้ในการเอาตัวรอด อย่างอ่านแผนที่ปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ใช่เลยค่ะ พวกนั้นต่างหากคือของจริง
แล้วมีอีกมุมที่บทวิเคราะห์พาไปดูเหมือนกัน คือเรื่องความสมจริงของการปั่นจักรยาน 900 กิโลเมตรเนี่ยแหละครับ
อ่า อันนี้น่าคิดค่ะ
ครับ บทวิเคราะห์เขาก็ตั้งคำถามว่า ในโลกจริงๆอ่ะครอบครัวคนเมืองจ๋าๆแบบเนี้ยที่ไม่เคยลำบากขนาดนี้มาก่อนเลย
อืมอืม
จะรอดไปถึงปลายทางได้จริงเหรอ ทั้งเรื่องความปลอดภัย อาหารสภาพร่างกายอีก
อาจจะไม่ได้จบสวยเหมือนในหนังก็ได้ใช่ไหมคะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ ซึ่งมันก็เป็นจุดที่ทำให้เราต้องกลับมาคิดเหมือนกันนะ
สรุปคือบทวิเคราะห์มองว่า Survival Family เนี่ยไม่ใช่แค่หนังผจญภัยสนุกๆอย่างเดียวแต่มันเหมือนเป็นกระจกบานใหญ่เลยค่ะ
ครับ
ที่ส่องให้เราเห็นตัวตนท่ามกลางของอำนวยความสะดวกมากมายในยุคนี้
ครับ ส่องให้เห็นว่าอะไรคือแก่นแท้จริง ๆ ของชีวิต
ใช่ค่ะ อะไรคือสิ่งจำเป็นจริง ๆ ในการมีชีวิตอยู่กันแน่
ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่ผมว่าน่าสนใจมาก อยากชวนให้ลองคิดตามกันต่อนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ลองกลับไปมองชีวิตประจำวันของเราดูครับว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวก หรือไอ้เจ้าผงชูรสอะไรบ้างที่เรารู้สึกว่า โห ขาดไม่ได้เลย
อืม นึกออกหลายอย่างเลยค่ะตอนนี้
ครับ แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยไอ้สิ่งที่เราคิดว่าขาดไม่ได้พวกนั้น มันหายไปจริงๆ
ค่ะ
เราจะปรับตัวยังไง เราจะไปพึ่งพาอะไรแทนเพื่อให้อยู่รอดต่อไปได้บ้าง
เป็นคำถามที่ชวนคิดมาก ๆ เลยค่ะ น่าจะต้องกลับไป list ของตัวเองดูบ้างแล้ว
ครับ น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับ